ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับ การทำคลิปลงช่องเนี่ยหายไปนานมากโคตรนานอะนานแบบนานจัดๆอะ เออนะครับวันนี้ก็มาเล่นฟีฟ่านะครับ ก็จะมาเริ่มรหัสใหม่นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องไปลดเสียงเพลงก่อนนะครับ ว่า เสียงเกมนี้ ดังมากๆนะครับ <coughs> ลดไปก่อน โอเคนะครับตอนนี้เริ่มรหัสใหม่เลยนะครับ เพิ่งเริ่มแบบเริ่มสดๆร้อนๆเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงถอดไอ้นี่ก่อนอ้าวเหี้ย เฮ้ย แบตลดเลย ถอดเคสนะครับเพราะว่าเวลาชาร์จโทรศัพท์มันจะได้ไม่ร้อนโอเคไป ไปมาดูนะครับว่าเราจะปั้นได้โหดขนาดไหนนะครับ ผมปั้นไม่เก่งซะด้วยสิแป๊บนึงนะครับ เปิดหมุนก่อนโอเค เดี๋ยวครับว่าเกมแรกมันจะให้ทำอะไรโอ้โหยิงใส่กล่องง่ายๆนะครับ เล็งไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็โดนเนี่ย ถ้าไม่โดนหุ่นนะ เอาอะไรเนี่ย ฟุ่ม เรียบร้อยอะกำลังจะพูดเลยว่าอย่าโดนหุ่น นี่อุ้ยเกือบโดนชิ้นนี้เดียวเกินไปไม่หุ่น เนี่ยโดนหุ่นชัวร์ๆเอ้ยไม่โดนนะแล้วล่ะ โอเคนะครับ ระดับความยากระดับธรรมดา ครับรับของมาก่อน ตรงนี้เป็นสนามอะไรอะแป๊บนึงนะครับ
อ้าวไหนหมุนวงล้อแล้วเหรอ
ยัง ยังไม่รู้
ทำไมมันเล่นอันนี้ก่อนล่ะ
อะไรครับนี่ให้ผมไปเล่นอะไรครับ มาแล้วทุกคน เดี๋ยวเขาตัดไปตอนเล่นเสร็จก็ตอนนี้ เอ้ย นี่ก็จบแล้วนะครับลูกสุดท้ายละก็นี่ น่าจะชนะแล้ว ตึบโอเค เรียบร้อยละ <coughs> นี่เมื่อกี้แข่งกับบอทนะครับ ยังไม่แข่งกับคนจริงมันให้ลองก่อนมันให้ลองเล่น เมื่อกี้สนามอะไรอ่ะอ๋อสนามค่าเริ่มต้นนี่โอเคนะครับ ก็ ขออภัยกับเสียงเด็กเด็กไม่ใช่เด็กน้องก็เด็กเลยนะครับน้องผม ก็ขออภัยแล้วนะครับ ในเสียงรบกวนต่างๆนั่นอ่ะอุ้ย อุ้ยเสียงยายนะครับเสียงคุณยาย ตกเตียงตายเลย อย่าขำสิน้อง นี่ได้ตัวเก้าสิบเก้ามารอบแรกนะครับเป็นอ้าวไม่ใช่เก้าสิบเก้าร้อยเลยเนี่ย นักเตะของฉันนี่ กองหลังนี่นะครับผมก็เล่นตำแหน่งนี้เด้อ นี่บอกหนึ่งโอเค ออก ไอมีมีเสมหะ <laughs> เมื่อไหร่จะหลานจะเปิดแล้วจะเก็บเงินให้ถึงหนึ่งล้านแล้วก็ไปซื้อกูนะครับ กู ผมคือผมเล็งกูตัวนั้นไว้แล้วล่ะครับเพราะให้มันเซฟดีนะ ไม่ใช่อะไรหรอก มันเซฟดีผมเลยเล็งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมานะครับ เปิดพัดลมปั๊บ ชึบ ประ ทุกคนนี่ปัดฉิมกันหรือยังครับ หรือว่าขึ้นป หก ป หกอะไรอะไรอะไรเปล่า น่าจะขึ้นแล้วแหละ ก็คนในช่องผมก็น่าจะ อายุแบบ ขึ้นมแล้วใช่ไหม แต่ผมเพิ่งป หกเองครับ จะจบแล้วด้วยเฮ้ย เฮ้ย แป๊บนึงนะครับ ผมจะจบป หกแล้ว ผมจะปัดฉิมแล้ว ผมปัดฉิมวันที่ยี่สิบสี่เอง นะครับ ครับพี่ ครับพี่ ผมขอโทษครับพี่ ผมกลัวมากผมแบบขอโทษครับพี่ เอส ที ว้าว โอเค เอาเป็นตัวสำรองไปก่อนละกัน นะครับ อึ๊บ
เสื้อบริเวณด้านบนรวมถึงเสื้อชั้นในเนี่ยถูกถลกขึ้นมา เห็นบริเวณหน้าอกเลยนะคะ แล้วก็อวัยวะเพศ ถูกเฉือนออกไปทั้งแผ่นค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนชิ้นส่วนนี้นะคะ ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบ โดยตัวของลูกชายเนี่ยบอกว่าตอนที่ไปเจอ
เอ้าอะไรครับเนี่ย เริ่มแล้วเหรอไม่รู้ โอ้โหแล้วส่งแบบแรงๆเลยนะครับ เอ้าออก ได้ไง ขออนุญาตขออนุญาตนอน เดี๋ยวเดี๋ยวแบบนึง <coughs> ขออนุญาตนอนเล่นนะครับ มา แล้วแม่งเจอทีมยักษ์ใหญ่แบบ อ่า ลิเวอร์พูลด้วยนะครับ ลิเวอร์พูลปั่นแบบโค้งๆโอ้โหเกือบเข้านะอลิซงอลิซงที่ใส่มานะอลิซง <laughs> อุ้ยเปิดไกลอะ ไกลแล้ว ไกลแล้ว สกัดบอลได้ก็บุญแล้วครับฟันได้ตัวใหญ่มาก บอกให้ทั้งใหญ่ทั้งเหนียวทั้งทั้งตัวเนี่ยเห็นไหมเบอร์สี่เนี่ยฟันได้เนี่ย ไม่ผมบอกเลยสามเหลี่ยมเลย ฟันได้ก็ฟันได้เถอะครับ ฟันได้ก็ฟันได้เถอะครับ ดิจิโนโบซัส
ส่วนบาดแผลบริเวณอวัยวะเพศค่ะ
มีใครอยากเห็นรหัสหลักผมไหมครับไม่มีหรอกมั้ง
ตัด ออกไปตอนที่เสียชีวิตแล้วนะคะ
ใช่ไหม
ตำรวจก็ได้ลงพื้นที่สอบถามลูกชายผู้เสียชีวิต
รหัสหลักผมกากนะครับ
รวมถึงญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้านอีกครั้งหนึ่ง
ไม่รู้ว่าทุกคนนี่ ไม่รู้ว่าทุกคนได้เล่นฟีฟ่าหรือเปล่านะ
ข้อมูลที่ได้ ข้างตรงกันว่า
ผมนี่เปลี่ยนจาก Roblox มาเล่นไอ้นี่นะครับฟีฟ่าแล้วนะครับ
ตายเป็นหน้าตาดีมากนะคะ ลูกชายตำรวจทั้งสองคน
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเกมเล่นไปเรื่อยๆนี่นะครับ
ผู้ชาย
บางรอบก็วันพันแมนอะไรอย่างงี้นะครับ
ห้าปี
พวก Free Fire พวกอะไรเลิกเล่น
ลูกนายแจ่ม
Roblox ไปแล้วนะครับ
ปีอีกคนหนึ่ง
เพราะว่ามัน
โดยเฉพาะลูกชายของผู้เสียชีวิตค่ะ
<coughs> มันไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วครับ
ออกปากบอกเลยว่า
เดี๋ยวก็ค่อยไปฟาร์มเอาอัปเดตนู้นไกลๆเลยนะครับ
ผู้ชายสองคน เคยจะลวนลามแล้วก็ข่มขืนแม่มาแล้วหลายครั้งนะคะ อยากให้ตำรวจไปจับตัว
เดี๋ยวค่อยไป ทยอยเก็บของมาของมานะครับ
ผู้ชายคนนี้มาให้ได้ เอามาเข้าคุกให้ได้เพราะว่าพฤติกรรมเนี่ยโหดเหี้ยมเกินมนุษย์ค่ะ
บอก คนที่ชอบไปกวนชอบไปพยายามจะข่มขืนอยู่หลายรอบ บอกประจำ ให้ไปดู เขากินเหล้าเมาอะไรก็ไปกวนเขาครับ แกก็จะวิ่งปรี๊ด มาบอกที่บ้านยายเขาเพราะว่าผมอยู่บ้านยาย
ก็
เขาไปดูแล้วแกก็ไล่
นะครับ ได้ตัวอะไรเนี่ย
ยายก็วิ่งมาบ้านมาถึงบ้านก็
วอล์กโอ้โหวอล์กด้วยเอาดูหน่อยละกัน
ไม่เห็นในบ้านแล้ว
อะไรเนี่ย
ก็มาลวนลามมาพยายาม
วิ่ได้กูด้วยโกมันลิกโอ้โห ขาดโกพอดีเลย
ช่วงไหนก็ไม่ได้กินก็
นะ
พูดบอกว่ามันพยายามดึงพยายามอะไรเงี้ยครับ
แลกเปลี่ยนปลดล็อกแล้วนะครับ แลกเปลี่ยน
ไม่ใช่ครั้งเดียวครับ
อ่ะฮะ อ่า
ตำรวจจับคนร้ายให้ได้
อาจารย์เป้นี่สอนดีจริงๆนะครับอาจารย์เป้
ทำแบบนี้ ให้มันโดนจับเร็วๆให้มันชดใช้กรรมใช้เวร
<laughs> เปลี่ยนโกบ้า
เนี่ยค่ะจากการที่ลูกชายให้ข้อมูลแบบนี้ตำรวจก็เลยไปเชิญตัวผู้ต้องสงสัยสองคน
โอ้ยมา
ทั้งในแจ่มกับในแรดไปสอบนะคะนานกว่าห้าชั่วโมง แต่ไม่ได้บอกข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะ
ก็วันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทีมก็คร่าวๆประมาณนี้แหละครับ
ทีนี้เนี่ยตำรวจ คุมตัวในแรดค่ะไปที่บ้านพักของนาย
ขอตัวไปปั้นเพิ่มหลังไมค์นะครับ
ข่าวก็เลยคาดว่านายแรด
สวัสดีครับ